สวัสดีครับ <coughs> สวัสดี FC สแต็กแดก Channel ทุกท่านนะครับ วันนี้บรรยากาศช่วงเช้านะฮะ อยู่ที่สกลนครนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูชมบรรยากาศนะครับ มองไปข้างบนนะครับ มองไปฝั่งนู้นนะครับ จะเห็นแต่ปลายยอดเทือกเขาภูพานนะฮะ นะครับ ท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นู่นครับ กล้องหน้าไม่น่าจะมองเห็นนะฮะ ไม่น่าจะมองเห็นนะครับ ไกลไกลเกินนะครับ แต่สำหรับผมผมมองเห็นอยู่นะฮะ แต่กล้องไม่สามารถที่จะซูมเข้าไปได้นะครับ บรรยากาศช่วงเช้าที่วัดนะฮะ กับองค์ปู่พญานาคนะครับ ที่ผมได้รับงานมาปั้นอยู่ที่วัดสายปลายนะครับ วัดบ้านสายปลายตำบลหนองลาดอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร FC พี่น้องสกลนครคันอยู่ไกลอยู่นั่นก็แวะมาเยี่ยมยามถามข่าวในเด้อครับ โควิด ช่วงนี้ลำบากครับพี่น้อง ไปไสมาไสยากครับ ยากแต่เวลาไปมานะครับมองหันมองนี้นะครับ พี่น้อง พี่น้องบ่ได้เห็นหน้าหนุ่มเจมส์โดนแล้วว่าซั่นนะครับเห็นแหน่จักหน่อยแหน่นะครับก็ยังดีเนาะเยี่ยมยามตามข่าวกันนะครับก็ฝาก FC ทุกท่านนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นำเด้อพี่น้องเอ้ยนะครับอย่ากดข้ามโฆษณาเด้อครับพี่น้องเอ้ยโฆษณาเข้าแล้วนะครับ ทุกคลิปนะครับเป็นกำลังใจให้เราต่อไปนะครับ พี่น้อง ไปเบิ่งงานปั้นสดเฮาดีกว่าไปอันนี้เป็นองค์พระใหญ่ครับ เดี๋ยวก็สิมีนาคปกนะครับ เกี่ยว นาคปกอ้อมฐานเกี่ยวขึ้นไปปกเพิ่นนะครับเจ็ดเศียรนะครับ พี่น้องสูงเติบนะครับก็สิอยู่ประมาณ3 เมตรนะครับ ปั้นแล้วนี่สององค์ครับ องค์หนึ่งเฮาติดเกล็ดแล้วนะครับ ติดเกล็ดแล้วแล้วก็นี่ครับพี่น้องรายละเอียด ละเอียดเติบหนึงอยู่ครับนะครับฝั่งนี้บ่ทันได้ติดครับพี่น้อง ติดฝั่งพี่บ่ทันได้ติดไปหาหัวก็บ่ทันได้ปั้นนะครับ พี่น้องหัวก็บ่ทันได้ปั้นเด้อนะครับ นี่นะครับ ปั้นสดเบิดเลยครับ ปั้นมือส่วนมากจะปั้นมือนะฮะไม่มีพิมพ์นะครับ ปั้นด้วยมือโดยตรงเกล็ดก็ต้องปั้นด้วยมือนะฮะเป็นงานปั้นสดสดๆเลยนะครับ ไม่เกี่ยวกับงานทำพิมพ์นะฮะไม่เกี่ยวกับพิมพ์นะครับ นะครับ พี่น้องฝาก FC พี่น้องนะครับ ติดตามนะครับ อันนี้ก็ราวบันไดนะครับ อันนี้ก็ผมปั้นคือกันนี่นะครับ สององค์ข้างล่างนะผมก็ปั้นคือกันนะครับ นะกับโบสถ์รอบโบสถ์ผมก็สิได้ปั้นอีกนะครับรอบโบสถ์นี่ก็สิได้ปั้นอีกกำแพงแล้วนะครับกำแพงรอบโบสถ์แล้วผมก็สิได้ปั้นอีก ทั้งกำแพงวัดทั้งข้างสีดำๆที่พี่น้องเนี่ยเห็นกำแพงวัดนะ นั่นแหละครับนะ นั่นแหละตัวนั้นแหละผมก็สิได้ปั้นอ้อมยาวอีกคือกันนะครับงานอยู่วัดนี่เหมาเบิดเลยนะครับพี่น้อง นะครับเหมาเบิดเลยนะครับ ฝากพี่น้องด้วยครับติดตามต่อไป FC ใดที่อยู่ สกลนครนะครับก็แวะมาเยี่ยมยามถามข่าวหนุ่มเจมันเด้อ นะครับสแต็กแดก Channel นะครับอยู่ อำเภอเมืองอยู่ดงมะไฟนี่ครับพี่น้อง ใกล้ๆนะครับอำเภอเมือง นะครับ บ้านสายปลายอำเภอเมืองตำบลหนองลาด ตำบลหนองลาดอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะฮะ ฝาก FC พี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับ กดติดตามกด Subscribe ให้นำเด้อครับพี่น้องเลย นะครับมื้อนี้ปั่นงานนะครับ อยู่โคราชก็ ร้านก็อยู่คือเก่าครับร้านผมก็อยู่หั่นละบ่ได้ย้ายไปไสนะครับอยู่หม่องเก่าหั่นละ สนใจก็ติดต่อนะครับเข้าไปในเพจเข้ามาในเพจได้หรือว่าเบอร์โทรผม อยู่ในหน้าปก YouTube นะครับคันอยากให้ไปปั่นงานนะครับอยู่วัดอยู่ว่านะครับอยู่วัดใดก็รับงานนะครับ รับงานมาผมก็ไปได้นะครับพี่น้อง ฝากแชร์นำเด้อพี่น้องเอ้ยแชร์นะครับ แชร์กันต่อๆไปนะครับ ผมเป็นสร้างปั่นพญานาคนะครับผมประพันธ์โดยอาจารย์เจมส์และอาจารย์เทพนะฮะ นี่นะฮะ นี่นะครับ งานแผ่นะครับงานแผ่นะครับแผ่พังพานนะครับแผ่บารมีนะครับ นู่นครับสะดุ้งรอบพระใหญ่ไปนู่นนะครับอ้อมไปนู่นสององค์นะฮะอีกองค์หนึ่งยังไม่เสร็จนะครับยังขึ้นรูปปูนไว้อยู่นะฮะ นะครับฝาก FC พี่น้องทุกท่านนะครับสนใจก็ เฮ็ดทำบุญเขาวัดเขาว่านะครับหรือว่า หลวงพ่อ นะครับ เป็นเจ้าวงเจ้าอาวาสนะครับผม กัน นะครับติดต่อได้ทั้งเบอร์โทรหน้าปกเลยนะครับผม งานราคากันเองครับคุยกันได้นะครับ กับฝาก FC ทุกท่านแชร์นะครับไผเขามาเบิ่งแล้วก็ให้บารมีของปู่ นะครับเป็นคุ้มครองปกปักรักษาทุกท่านทุกคนนะครับ จะเจ็บไข้ได้ป่วยให้โรคภัยไข้เจ็บนะครับหายไปจากโลกนี้นะครับโควิดมือ เครียดเข้ามามือก่อนนี่ อาทิตย์ก่อนๆนี่ผมก็ซอยคนไปนะครับ 2-3 เทื่อ ซอยเขานะครับเขาบ่มีเงินกินข้าวนะครับผมก็ซอยเขาไป นะครับ เดี๋ยวสิ่งที่เฮาเฮ็ดไปแล้ว เฮาอาจสิได้กลับคืนมา ซอย3เทื่ออาจสิได้กลับคืนมา3เท่าก็ได้นะครับพี่น้อง นะครับมันสิเป็นทวีคูณทันทีเลยนะครับพี่น้อง นะครับการซอยคนนะครับ ซอยบ่ต้องซอยหลายดอกซอยเล็กๆน้อยๆซอยไปเฮาก็ซอยตามกำลังเฮามีนะครับเฮาก็บ่ทันมีเงินมีทองอิหยังมากนะครับผมก็บ่ได้มีหยังมากนะครับผมก็เลยซอยมีหน่อยซอยหน่อยตามหน่อยนะครับ นี่นะครับ แท่นพระใหญ่นะครับ อันนี้ก็เหมานะครับ ในโบสถ์คือกันนะครับ พี่น้องรอบโบสถ์นะ อ้อมอ้อมไปเลยนะครับก็เหมาคือกันครับพี่น้องกำแพงที่พี่น้องเห็นนะคือกัน สะดุ้งอ้อมแต่เขาจะทุบออกเป็นประตูเขานะครับ ประตูโค้ง เฮ็ดประตูโค้งเขาหน้าวัดนะครับ หน้าวัดที่มีสองทางอยู่ฝั่งพุ่นอยู่หม่องพุ่นนำอันหนึงนะครับ วิกฤตโควิดช่วงนี้คนก็ กรุงเทพก็ล้างแล้วพี่น้องเนาะ นะครับ กลับมาอยู่บ้านเฮาบ้านนอกนี่แหละครับ มันค่อยสบายใจอยู่นี่ก็ซ้ำอยู่บ้านนอกนี่ นะครับ รับงานมาปั่นเอา ผมก็เงียบกันครับงานทั้งร้านก็ขายบ่ได้ดอกนะครับ ผมก็มีงานนอกนะครับปั่นงานอยู่ทางนอกนี่แหละครับ FC ผู้ใดก็ นะครับเพิ่น ติดตามอยู่ไกลก็แวะมาเยี่ยมยามทำข่าวด้วยครับสกลนครนะครับบ่ว่าจะเป็นอยู่อำเภอพังโคน อำเภอสว่างแดนดินนะครับ ผม หรืออำเภอเมืองก็แล้วแต่นะครับแวะเขามาเล่นนำหนุ่มเจมส์เด้อ นะครับ สำหรับคลิปนี้สแต็กแดก Channel ขอลา FC ทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับทักทายกันยามเช้าเนาะพี่น้องเนาะ